คุณเมตตาค่ะ โพธิสุดท่านถามมาว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยถ้าทานนอกมื้อได้ไหม จะถือว่าเป็นมื้อเดียวไหมคะ
ค่ะก็เดี๋ยวจะตอบให้นะคะว่าหลักการแพทย์วิถีธรรมค่ะของท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ย ถ้าเกิดว่ามื้อเดียวเนี่ยน้ำมะพร้าวไม่ได้ค่ะ ที่ได้ก็คือหนึ่ง น้ำปัสสาวะของเราเองนะคะแล้วก็สองก็คือน้ำสมุนไพรที่เย็นค่ะดื่มได้ทั้งวันนะคะส่วนน้ำมะพร้าวเนี่ยไม่ไม่ได้จัดอยู่ใน สองอย่างนี้ <laughs> ก็คือจะนอกมื้อไม่ได้ค่ะ ไม่ไม่ถึงว่าจะนับเป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะถ้าดื่มน้ำน้ำเอ่อน้ำมะพร้าวนี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ